สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมกลับมาเล่นเกม Chicken Gun EP 2 อีกแล้วนะครับ เฮ้ยทำไมเครื่องมันกระตุกแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวผม reset แป๊บนึงนะครับ ทุกคนเคยเห็นคลิปผมไหมครับที่ทำแบบเปิดหน้าผมแล้วอ่ะ อย่าลืมไปดูนะครับ ผมเปิดหน้าแล้ว มันเป็นคลิป short ก็ เข้าเรื่องกันต่อ ผมมาเล่นเกม Chicken Gun EP 1 ถึง EP 2 ตอนนี้ EP 2 แล้ว ฮะ จะยาวกว่าคลิปนั้นนะ มีแต่คนโหวตผมแบบให้ออก เกมเนี้ย ไม่รู้มันเป็นอะไรมันอาจจะรู้ว่าผมเป็นโปรหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย แต่ผมจะแข่งกับไอ้พวกนี้ก่อนนะ เอาลืม ปรับโหมด ลืมปรับโหมดแป๊บ นึงนะทุกคนผมปรับโหมดแป๊บ โอเคก็ตอนนี้ก็ ไปเลย เฮ้ยแล้วทำไมกระสุนมันไม่แบบมันไม่ไปอ่ะ มันไง เดี๋ยวทุกคนก็จะขอ โปรผมมีโปรแล้ว เครื่อง Oppo เครื่อง Oppo เครื่อง Oppo นั่นน่ะเอาของพ่อผมอ่ะ มันเป็นเครื่อง Oppo นะ ไอ้พวกนี้มันเป็นเชี่ยเนี่ย จะมีคำหยาบนิดนึงนะครับ นี่ผมต้องขอโทษด้วยมีคำหยาบ <coughs> เสียงผมน่าจะเป็นโควิดนะครับ ตอนเช้ามาผมยังไม่ได้เล่นเกม แล้วก็เสียงผมก็เริ่มคอแหบ แล้วเพื่อนผมเป็นโปร เอาแล้วมันเป็นโปรเหมือนกันเหรอ ไปเชี่ย เป็นเกมนี้ ประตูวับปัญญาอ่อน ยิงมันหน่อย ขอเปลี่ยนปืนหน่อยนะ มันไม่ค่อยถนัด แล้วนั่นใคร เฮ้ยมันยิงไม่โดน มีคนครับมีปัญหาแบบยิงแล้วไม่โดนปะ แบบนี้ มันก็กดปืน แบบนี้ พอเรายิงแล้วมันจะง่ายขึ้น ถ้าตอนยิงมันจะลำบากนะ บางครั้งมันจะไม่โดนอ่ะ ผมทิ้งลิงก์แล้วนะ ป่วนเกมให้กด1ไม่ป่วนให้กด2มานะคราวนั้นคลิปนั้นมันไม่ชัดเฉยๆนะ อันนี้ เกมนี้มันกวนประสาท อัดคลิปที่ไล่เสียงเบาทุกทีอ่ะเกมเนี้ย เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมทำคลิป Stick War Legacy mod นะ เอาวันหลังนะ วันเสาร์และวันอาทิตย์วันที่30แล้วก็1นะ เสาร์อาทิตย์อ่ะ ผมทำให้ Stick War Legacy ปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย หาได้ละ เฮ้ยยี่มันมาได้ไง มาได้ไง โดนไปดิ โดนมาโดนมาโดนมา โดนมา ไอ้เหี้ย ตกใจหมด ทุกคนดูคลิปผมกันอยู่ไหมอะ ทุกคนครับดูคลิปผมอยู่ไหมอะ ผมมีคลิปหมานะที่หมาผมตายผมร้องไห้แบบไม่หยุดไม่ยั้งเลยอะ แล้วกูกดเหี้ยอะไรเนี่ย เอา นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ บ๊ายบายนะครับ